สวัสดีค่ะ FC เสียมโคก คือดิฉันได้อาศัยซากร่างซากหนึ่ง ซึ่งมีความต้องการสูงมาก ซากหนึ่งก็ต้องการจะไป upskill reskill เรื่อง ศาสตร์ทางโบราณ อีกซากหนึ่งก็ต้องการไป upskill reskill ด้าน ดิจิทัล วันวันหนึ่งดิฉันหมดเวลาไป 6-7 ชั่วโมงกับการ ไปเรียนรู้ตรงนั้น แล้วก็ ทำให้หมดกำลังวังชาที่จะมาทำไลฟ์สดทั้งที่ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมี FC ท่านหนึ่ง ใส่ข้อมูลมาถาม notification มาว่า แอด รู้เรื่องเกี่ยวกับ Miss Grand ไหมนะคะ จริงๆแล้ว แอดเป็นพวกเผือกทุกเรื่องนะคะ เสียมโคกเผือกทุกเรื่อง เผือกทุกเรื่องก็คือว่าเรื่องนางงามเขมรเนี่ย แอดเผือกมาเป็น 10 ปีแล้ว ตั้งแต่มีการไปประกวด Miss Universe ที่ประเทศรัสเซียเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นกัมพูชายังไม่มีนางงามเป็นของตัวเองนะคะ Miss Universe ที่รัสเซีย ตอนนั้นโด่งดังมาก ขอโทษนะคะที่ใช้ไมค์เพราะว่าแอดไม่มีเสียงบางที ช่วงที่มีเสียงคือช่วงกลางคืน แล้วก็กลับมาจาก โรงเรียนก็ประมาณ กว่าจะเครื่องเย็นจากการเดินทางก็ 3 ทุ่มไปแล้ว แล้วก็ บางทีการทำไลฟ์สดเนี่ยมันต้องเตรียมหลังบ้านเยอะเหมือนกัน แต่วันนี้จะไม่มีอะไรที่เป็นหลังบ้านแล้วก็พูด ด้วยการใช้ไมค์ถือไมค์อย่างนี้กันนะคะ อาจจะเชยอยู่มาก ก็ จะบอกให้ฟังว่าจริงๆ background ของแอดสนใจเรื่องเกี่ยวกับความบันเทิงเรื่องรมมา ระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็น10 ปีแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าแอดเองก็เคยทำงานวงการบันเทิง แล้วก็ รู้ถึง skill ด้านนี้ของกัมพูชามา ในปลายทศวรรษ 90 ต้น millennium 2 ปี 2000 เนี่ย กัมพูชาเพิ่งจะ เข้าสู่กระโจนเข้าสู่ อุตสาหกรรม ด้านบันเทิงนะคะ ตอนนั้น หลักๆก็คืออุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่มีกองถ่ายต่างประเทศเข้าไป แล้วก็วุ่นวายโกลาหลอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะว่า มีทีม production จากไทยเข้าไปทำ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็มี วงการอุตสาหกรรมโฆษณา ซึ่งต้องใช้ production house จากไทย ก็เป็นเรื่องราวอยู่แบบเนี้ยแบบที่เราเห็น ที่เกิดขึ้นกับ Miss Grand Universe Miss Grand International ที่ไป เป็นเจ้าภาพร่วมที่แคนโบเดีย ตอนนั้นเนี่ยเราก็นึกในใจว่า เอ๊ะ Miss Grand International เนี่ยที่เขาเรียกกันบอสนวัต เขาคิดยังไงนะเขาถึงอยากไปเขมรเอาก็มาทราบเบื้องหลังว่าจริงๆ เขามีดีลกับทางเมียนมา ก็ยิ่งแล้วไปใหญ่โอ้เมียนมามันมีปัญหาด้าน ไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยนะเขามีสงครามกลางเมืองอ่ะ คุณจะไปประกวดนางงามในสงครามกลางเมือง ในประเทศที่มีสงครามกลางเมืองระหว่าง รัฐบาลกลางของเขา ซึ่งเกิดขึ้นจากรัฐประหาร แล้วก็เกิดชนเผ่าชนกลุ่มต่างๆทำ สงครามกลางเมืองกันมาตั้ง เข้าสู่ปีที่2ปีไปแล้วเนี่ย แล้วคุณจะไป ประกวดนางงามในท่ามกลางอย่างนั้นเหรอ เนปิดอร์ก็ไม่ใช่ สถานที่ปลอดภัยนะคะ สักเท่าไหร่ อย่างที่รู้กัน เอาละแต่เขาก็ drop หรือว่า cancel สัญญาจากตรงนั้นไปเราก็ทราบอย่างหนึ่งว่าแม้ว่าเมียนมาจะมีสงครามกลางเมืองนะคะแต่เขาเป็นประเทศที่มีศักยภาพเขาเป็นกลุ่มประเทศแรกๆในลุ่มน้ำโขงเลยด้วยซ้ำที่มีการประกวดนางงามนะ Miss Universe เบอร์มิสมั้งตอนนั้น นะคะ แล้วก็ใช้ทีมจากคนไทยไปทำแล้วก็เกิดความประทับใจในการเรียนรู้เรายอมรับอย่างหนึ่งว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของเมียนมาเนี่ยที่ใช้ชื่อนี้แต่ก่อนใช้เบอร์มาเนี่ยนะ มีการเรียนรู้แล้วก็มีศักยภาพสูงมี skill ในตัวเองที่มัน บ่มเพาะจากการเรียนรู้จากพื้นฐานการศึกษาของเขาหรือเปล่าไม่ทราบ พอเขาก็โจนเข้ามาทำงาน ที่เป็น production house ของไทยที่ได้ชื่อว่า มีความเป็นมืออาชีพระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเอง อย่าลืมว่า ในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยเนี่ย post production ที่ทำงานด้าน production house เป็น backup ให้กับ ต่างประเทศมากมายนะทั้งอินเดียทั้งบอลิวูดและฮอลลีวูดหรือแม้แต่เกาหลี อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้ production house ของไทยใช้ ทีมงานของไทยเวลายกกองถ่ายมาที่นี่คุณแทบจะมาแต่นักแสดงแล้วก็ผู้กำกับ หรือ Art Director ตัวหลักๆสำคัญสำคัญเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็น Location Extra หรือว่าทีมอะไรต่างๆเนี่ย คุณสามารถสื่อสาร แม้แต่ตัวที่เป็นตัว supporting actor อย่างเช่นตัว stand in ตัวอะไรเรา ที่ไทยมีพร้อม ทั้ง location ที่ใช้ได้ทั้งทีมงาน ที่จะเป็น backup ประสานงานอะทีมประสานงานของระดับการทำภาพยนตร์นี่มันไม่ใช่แค่ มีตัว main ตัวเดียวที่เป็นฝ่ายประสานงานแล้วจบนะเขาประสานเฉพาะด้านไปเลยตรงๆผู้ประสานงานฝ่าย location ผู้ประสานงานฝ่าย extra ผู้ประสานงาน ฝ่ายอะไรต่างๆที่มันจะแยกย่อย segment ออกไปในการทำงานให้ เกิดการถ่ายทำอย่างมีประสิทธิภาพอาจจะใช้เวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมงคุณดูอย่างที่เกิดขึ้นกับ ลิซ่าแบ็คพิง ที่ location ที่อะไรอะเยาวราช แล้วก็ใช้ทีมงานต่างประเทศ แล้วก็ใช้ extra ใช้ลักษณะของการทำงานที่เป็น ความลับด้วยซ้ำไปในการที่จะเปิดเผยให้กับ ฝ่าย สาธารณะรู้เพราะว่าในการผลิตสื่อเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะ ในแง่ของ pre-production ก็ระดับหนึ่ง production ในขณะ shooting หรือว่าเป็นการถ่ายทำก็ระดับหนึ่งและ post production อีก เขาต้องคุมให้ได้ทั้ง3อย่างนี้ ก่อนที่จะออกไปสู่การโฆษณาการโปรโมท ทีนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ทีม Miss Grand ของไทยเนี่ย ต้องใช้คำว่า Miss Grand Inter นะแยกกัน Miss Grand ไทย ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ Miss Grand ไทยก็เท่าระดับกับ Miss Grand Cambodia นะในแต่ละท้องถิ่นมันจะมี Miss Grand แยกกันไป เราให้ค่าเท่ากันหมดในแต่ละประเทศนะคะคุณจะต้องเห็นศักยภาพของแต่ละประเทศ เราว่าเราโชคดีนะคะที่คนไทยได้ เอาเรื่อง Miss Grand เนี่ยมาศึกษาตัวเองนะมองเข้าไปสู่การยกระดับชุมชนท้องถิ่นที่เกิดขึ้นจาก Miss Grand นะคะ Finally แม้ว่ามันจะส่ง ให้เกิด ศักยภาพจากบริษัทแม่ที่ แต่ที่สุดก็ทำกำไรมหาศาลแต่ว่านั่นเป็นความสำเร็จจากการคิดรูปแบบของธุรกิจของเขาก็ปล่อย แล้วรูปแบบธุรกิจแบบนี้มันกลายไปเป็นแฟรนไชส์ ที่ไทย นำไปขายไอเดียให้กับประเทศต่างๆเพื่อจะส่ง มิสแกรนด์เข้ามาประกวดเป็น มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างที่เราเห็นกัน กัมพูชาเองก็ประสบความสำเร็จนะดิฉันเพิ่งรู้ว่าเขาทำสัญญากัน3ปี ดิฉันเองเข้าใจว่าดิฉันเคยดูจากการที่คุณณวัฒน์เนี่ย ไปเปิดตัวที่แคนโบเดียก็แสดงว่าเขามีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดมากนะคะ ดิฉันไม่เห็นคุณณวัฒน์ไปเปิดตัวมิสแกรนด์ที่ลาว นะคะ เมียนมา มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเกิดสถานการณ์อย่างที่กล่าว หรือถ้าไปเปิดตัวที่ลาว ไปเพื่อจะโปรโมทมิสแกรนด์ nation ในแต่ละประเทศก็ขอโทษด้วยแต่ดิฉันเห็นที่แคนโบเดียหลายครั้ง ก็แสดงว่าความสัมพันธ์เขาลึกซึ้งกันมากกับบริษัท SK ก่อนที่มันจะ broken แตกหักกันแบบ ผีไม่เผาแบบนี้ แล้วเราก็เฝ้าดูการประกวดมิสแกรนด์ที่นั่นเรามองในเรื่องของมนุษยวิทยานะคะดิฉัน ต้องบอกว่าซากร่างด้านหนึ่งดิฉันสนใจในประเด็นสังคมทางมนุษยวิทยาทางมนุษยวิทยา จะใช้คำว่ามนุษยวิทยาดีไหมมันจะฟังดูไม่เป็นทางการมากเกินไปคือดิฉันอยากเห็นศักยภาพของความเป็นมนุษย์ แม้ว่าลึกๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้มิสแกรนด์ที่เขมรเนี่ยมันเหมือนกับขบวนการค้ามนุษย์หรือเปล่าวะไม่ได้กล่าวหานะ แต่ระบบชนชั้นทางอำนาจที่มันเติบโตมาจากอำนาจรัฐลงมาสู่ บริษัทเอกชนซึ่งก็ทำงานแบบ เหมือนกับที่อุปนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกของกัมพูชาไป speech ที่อเมริกาในฐานะ young leader แล้วคุณก็เปิดเผยเองว่า ประเทศเราเนี่ย มีการลงทุนภาคเอกชนซึ่งเป็นออกยาถึง800โปรเจกต์โอ้โหตายละตายหา เอกชนไทยเนี่ยไม่มีความเป็นออกยาอะไรเลยนะคือมันต้องละทิ้งความเป็น ชนชั้นอะ ออกยาของคุณก็คือพวกนายทุนผูกขาดนั่นเองถึงในบ้านเราจะไม่ใช้คำว่าออกยา หรืออะไรก็ตามแต่คำว่านายทุนผูกขาดมาถ้ามันไปแปะป้ายให้กับบริษัทใดมันก็ดูไม่สง่างามสักเท่าไหร่แล้วแต่ในกัมพูชาพราวที่จะ โปรโมท ความเป็น เอกชนของเขาในลักษณะแบบนี้นะคะในวงการบันเทิงก็ซ่อนรูปแบบนั้น มีออกยาเล็กออกยาน้อยที่จะไปคุมอำนาจใน ธุรกิจของตัวเอง แต่เราจะเล่าเขาสั้นๆหน่อยนิดหนึ่งว่ามันไม่มีธุรกิจอะไรที่มันจะเติบโตได้เร็วมากกว่าธุรกิจแบบหนังการประกวดนางงาม นะคะ ในกัมพูชาเนี่ยเพิ่งจะมา สนใจวิถีนางงามเมื่อเพื่อนบ้านทุกประเทศเขาบูมกัน ก่อนหน้านี้เนี่ย ธุรกิจนางงามของเขาเนี่ยมันถูก ลักษณะของความ เป็นจารีตมากเกินไปทำให้ไม่เติบโตแล้วก็เพิ่งจะมาบูมครั้งแรกเนี่ย ตอนที่เขายังไม่มีประกวด Miss Universe ด้วยซ้ำไปแต่ว่าทางเวียดนามเนี่ยมีประกวดแล้วก็ส่ง ออกในการประกวดแล้วก็อยู่ใน top list เรื่อยๆ top list ครั้งล่าที่ตอนที่ เวียดนามส่งนางงามของตัวเองไปประกวดนะกลับกลายเป็นนางงามที่เป็นชนเผ่าขแมกรอมหรือว่ากัมพูเชียกรอม หรือเป็น เวียดนามที่เป็นเชื้อสายเขมรนะคะแล้วเป็นเขมรที่เคยอยู่ในพนมเปญก่อนจะ กลับเข้าไปอยู่กับครอบครัว คือครอบครัวเคยถือกำเนิดในพนมเปญในเด็กสาวที่ได้รับตำแหน่งนางงาม ของเวียดนามจริงๆเธอไม่ได้รับตำแหน่งท็อปนะคะเธอได้เป็นรองเท่านั้นแต่มันเกิดเหตุที่ทำให้ คนที่จะเป็นตัวแทน นางงามเวียดนามในปีนั้นเนี่ย สละตำแหน่งหรือว่าถูก cancel ไปเนี่ยเธอก็เลย replace ขึ้นมาแทนแล้วก็ถูกส่งไปพอถูกส่งไปเธอก็โปรโมท ในความเป็นท้องถิ่นของเธอปีนั้นเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรติดขัดกับ3ประเทศนี้ที่ติดขัดกับผ้าขาวม้าอย่างมากเลยคือไทย เขมรและตอนนี้ก็เป็นเวียดนามแต่ว่าในปีนั้นเนี่ยเวียดนามโปรโมทผ้าขาวม้า โดยนางงามของตัวเองที่เป็นกัมพูเชียกรอมกัมพูชาใต้ เขาเอาผ้าขาวม้าไป คล้องคลอนางงามแถบยุโรปในประเทศที่กรุงมอสโก ทางเขมรก็ ตีรวนเลยว่านี่คือนางงามของเขาแต่เขายังไม่มีตัวแทนไปประกวดเลยนะคะในปีนั้น ทีนี้มันก็เกิดดราม่ากับเรื่องนางงามแบบเนี้ยระหว่างชาติอีกแล้วระหว่างเขมรกับเวียดนามในปีนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้น กัมพูชาก็มี Miss Universe Cambodia ของตัวเองแล้วก็เริ่มจะโปรโมทเริ่มจะมอง ตัวอย่าง pattern ความสำเร็จของเวียดนามแล้วก็ ของไทยเข้าไปโดยเฉพาะของไทยที่มันมีความเป็นลักษณะใกล้เคียงกันในเรื่องชนชาติในเรื่องวัฒนธรรม ก็การแต่งกายชุดประจำชาติของไทยที่ประสบความสำเร็จก็เกิด ข้อวิพากษ์ดราม่าอย่างมากเลยถึงเรื่องการก๊อปปี้ชุดประจำชาติในสไตล์ไทย ที่ทางแคนโบเดียเอาไปทำอันนั้นก็จบไปแต่ดิฉันจะพูดให้ฟังว่า กัมพูชาก็เรียนรู้อย่างมากแต่การเรียนรู้ของเขาเนี่ยมันไม่เท่ากับภาคเอกชนไม่มีธุรกิจใดหรอกค่ะ ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็น Talk of the Town ภายในค่ำคืนไม่มีธุรกิจใดที่มันจะทำให้คุณแบบแม่งถูกจดจำคนทั้งประเทศภายในค่ำคืนยิ่งในเขมรด้วยแล้ว การเป็นเจ้าของบริษัทกิจการด้านการประกวดเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยตกเป็นข่าวได้ทุกวันมันทำให้คุณเนี่ยไปสร้างผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเพื่อจะมาขายในนามของ แบรนด์ที่คุณได้มาแล้วก็โปรโมตตัวเองเสมือนว่าเป็นเจ้าหญิงอ่ะ ดิฉันไม่ได้หมายถึงคุณแอนจักรพงศ์นะคะดิฉัน บอกได้เลยว่าเธอเป็น business woman ที่มันสูงมากในเลเวลที่สูงมากเพราะว่าในเมื่อเธอ take over Miss Universe Global มาได้เนี่ยเธอได้ทำให้มันแบบยกระดับขึ้นไปอีกแม้ว่าเธอจะต้องสูญเสียธุรกิจตัวนั้นภายในข้ามคืน แต่คุณแอนคือตัวอย่างของการมองเห็นว่า High Standard Professional มันเป็นยังไง แต่กัมพูชามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะการซื้อ Miss Grand ของเขา Miss Grand ก็ไม่ใช่ standard ที่สูงอะนะเวลาประกวด Miss Grand ท้องถิ่นเนี่ย มันผสมผสานของความเป็นท้องถิ่นนะคะมันมีข้อดีมันมีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณได้ Miss Grand ไปเนี่ยไอ้เจ้าของอาจจะไปแบบแม่สวมมงกุฎเดินบนเวที เรียนขอเรียกชื่อย่อของเธอว่า SK นะคะไม่ว่าเธอจะชื่อคนเทียสกลเทียหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่ดิฉันไม่ค่อยเข้าใจในธุรกิจที่เธอได้ไปอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ย Miss Grand Cambodia เนี่ยไม่ได้เป็นบริษัทนี้เป็นบริษัทอื่นและเจ้าของบริษัทก็ไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปโปรโมทบนเวทีแต่เราอ่ะเคยเห็น คุณแอนจักรพงศ์โปรโมทตัวเองในฐานะผู้เป็นเจ้าของ Miss Grand Global แล้ว ใน High Standard ของเธอก็มีการ บริหารที่มัน ทำให้ยกระดับอยู่ใน standard ที่เป็นมาตรฐานนั่นเป็นข้อตกลงระหว่าง ผู้ที่ take over ได้เป็นเจ้าของกิจการใหม่หรืออะไรก็ตาม แต่ทีนี้ใน Cambodia เขาได้ไปเขาก็เอาไปโปรโมท ชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองไปผลิตสินค้าเครื่องสำอางแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเขายังจับทางไม่ถูกด้วยซ้ำไปแต่มันมาฟลุกก็คือบริษัทแม่คือ อะไรล่ะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์เองก็โปรโมทให้กับมิสแกรนด์แคนโบเดียในปีที่ SK 7 ของแคนโบเดียเนี่ยส่งประกวด คือได้อันดับ อยู่ใน top list รู้สึกจะ top 10 ของมิสแกรนด์ในปีนั้นแล้วก็ทางกัมพูชาก็ตื่นตัวกันมากเลย ตื่นตัวแล้วคิดว่าตัวเองได้ยกระดับแล้ว เพราะว่านางงามคนนี้ที่เราขอเรียกชื่อเธอสั้นๆนะคะชื่อว่าไตคือดิฉันน่ะ มีซากร่างเยอะมากมันทำให้บางทีดิฉันจะจำชื่ออะไรยาวๆได้น้อยลงขอโทษแต่ว่าจำ รูปหน้ารูปตาเธอได้เธอพูดภาษาไทยได้ด้วยแล้วเธอมีจริตอะไรที่มันเป็นแบบ จริตแบบที่ พวก อินฟลูเอนเซอร์สายนางงามของไทยรักเธอแล้วก็เอาเธอไปโปรโมท นั่นหรือเปล่าที่ทำให้ความสัมพันธ์ มันใกล้ชิดกันมากแล้วก็ น้องวัดไตเนี่ยก็ได้ถูกยกระดับในแคนโบเดียสูงมากทั้งที่ก่อนหน้าที่เธอจะได้ ตำแหน่งนางงามเนี่ยเธอถูกด่าเละ เธอเป็นนางงามที่แม่งสวมอะไรหัวกระทิงอ่ะแล้วก็เดินเข้ามาอาดเหมือนกระทิงดุกระทิงเปียวอ่ะแล้วก็ยกหม้อ อะไรอ่ะ คือจริงๆมันเป็นแก้วกาแฟ แต่เพื่อให้มันเห็นเยอะๆมันก็เลยดูเหมือน หม้อหุงข้าวใหญ่โตมากทำท่าเหมือนกับซดกาแฟเพราะว่าเธอเป็นตัวแทนของเมือง มณฑลคีรีซึ่งเป็นแหล่งผลิตกาแฟที่ดีที่สุดของแคนโบเดียแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของกาแฟที่ส่งออกที่นั่น การ แสดงออกของเธอแบบนั้นมันไม่เคยพบและปรากฏมาก่อนในแคนโบเดียนะคะ แต่มันเห็นมาหมดแล้วในประเทศไทยเกือบทุกจังหวัดมิสแกรนด์แกรนนั่นแกรนนี่แสดงออกแบบ เลอะเทอะก็มีดีๆก็มากเลอะเทอะถึงขั้นว่าไปแต่งตัวเป็นนักบวชเป็นพระเพราะคิดว่าจังหวัดของฉันนี่มีพระเยอะหรือไงไม่ทราบมันเคยมี คือแบบ มิสแกรนด์เนี่ยนอกจากบริษัทแม่จะทำอะไรให้มัน grand เพื่อจะให้เกิดดราม่าแล้วก็สร้างมูลค่านะดราม่าไม่ได้หมายถึงเรื่องที่เลวร้ายทุกเรื่องดิฉันพูดถึง มันเป็นอย่างนั้นตัวมิสแกรนด์แต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัดก็ต้องสร้างตัวเองขึ้นมาแม่งตั้ง70กว่าจังหวัดน่ะ ถ้าคุณแบบว่า พูดอย่างเงี้ยถือไมค์อย่างเงี้ยใครแม่งจะสนน่ะ คุณก็ต้องเป็นมิสแกรนด์มีอะไรใกล้ตัว แก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรได้มันไม่ถึงขั้นนั้นแต่หมายความว่าทำอะไรให้ผู้คนจดจำทำอะไรให้สื่อไปพูดถึงถึงคุณจะมีสื่อของตัวเองอะแต่ finally คุณต้องการการพูดถึงการจดจำของสาธารณชนเพราะฉะนั้นนะมันถึงมีอะไรที่มันแบบแปลกๆมามาก แล้วน้องบัตไตแข่ง Cambodia ในมิสแกรนด์ปีก่อนหน้านี้ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาแล้ว นะคะ คือบริษัทเนี่ยเขาทำมา 2-3 ปีเท่านั้น เป็นมิสแกรนด์คนแรกของบริษัท แล้วไม่ได้ถูกจับตามองอะไรเลยนะคะ ก็ถูกดราม่าอย่างมากเลยว่า หาความซีวิไลไม่ได้ คือกัมพูชาเนี่ยเขามี รูปแบบแพลตฟอร์มที่เรียกว่า stereotype คือความคิดเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบรูปสมบูรณ์แบบเป็น perfectionist อะไรต่างๆ ทุกอย่างมันจะต้องถูกออกแบบมาให้แบบ มีวิธีแบบ เขามีลักษณะของการจดจำ หรือ standard แบบจารีตมามาก พอมาเจออะไรที่แม่งแบบ ช็อกสังคม แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ด่าทอเธอ แต่มันกลับทำให้เธอดัง แล้วก็ทำให้เธอได้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ในปีนั้นไป แล้วทีนี้สังคมเขมรก็เลยเริ่มมาสนใจวิธีที่มันจะ ถูกจดจำด้วยวิธีนี้ อันนี้ในแวดวงของ การประกวดนางงามของวงการอุตสาหกรรม นางงามของเขา แต่ในด้านหนึ่งมันก็สะท้อนให้เข้าไปสู่สังคมประชาชนทั่วไปว่า มิสแกรนด์เนี่ยหรือการประกวดนางงามมันไม่ได้ไกลตัวนะ มันไม่ได้เป็น universe อีกต่อไปแล้ว มันเป็นเรื่องของท้องถิ่น คุณพูดถึงกาแฟ ดูสินางงามแม่งก็เอากาแฟ หม้อเท่ากับหุงข้าวไฟฟ้าใบย่อมๆมาแล้วก็มาทำยกซดอยู่บนเวที แล้วก็ แสดงท่าทางแบบ เหมือนเมากาแฟ เหมือนเป็นกระทิงเปลี่ยว มันเป็นอะไรอย่างนั้น แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะใน มันไม่ได้มีแต่เรื่องมงกุฎอยู่บนกระบาลอยู่บนหัว เหมือนกับที่เจ้าของ SK7 เธอชอบสวม <laughs> คือก่อนจะสวมมงกุฎให้กับนางงามเมื่อได้รับตำแหน่งเนี่ยเธอสวมให้กับตัวเองแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่บนเวที อันนี้จริง อันนี้ดิฉันดูมา 2-3 ปีแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือเธอต้องการจะ present ความมั่งคั่งร่ำรวยในบริษัทอัญมณีที่ผลิตออกมา แล้วก็อยู่ในรูปของมงกุฎที่เธอสร้างแบรนด์ขึ้นมา เธอต้องการจะ present ผลิตสินค้าอะไรต่างๆ แล้ว finally ในแต่ละปีประมาณ 20 กว่านิดๆของนางงามแต่ละท้องถิ่นที่เธอส่งเข้าประกวด มันก็เลยกลายเป็น อะไรอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ ดิฉันมองในแง่มนุษยวิทยานะ พอเป็นมนุษยวิทยาแล้วดิฉันเป็นอะไร เป็นมนุษยวิทยาเป็น ทุกวันนี้เขาพูดกันในภาษาว่า คุณค่าของความเป็นมนุษย์ละกัน ดิฉันรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันเข้าข่ายเหมือนจะค้ามนุษย์เล็กๆนะคะ ดิฉันมองโลกแบบนี้แล้วกัน คือในวงการนางงามมันก็ต้องมีอย่างนี้มันมีอย่างนี้ในรูปแบบซ่อนออกมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แต่ยุคนี้ เสรีภาพของการเป็นนางงาม การถูกมองเห็น การถูกยอมรับมันมากขึ้น แต่ สังคมในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละประเทศมันไม่เท่ากัน นะคะ การถูกนำไปใช้ ของบริษัทแม่ของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันดิฉันรู้สึกว่าในสังคมของกัมพูชามันมีคนตัวเล็กตัวน้อยที่พยายามไต่เต้าขึ้นมาและถูกเอารัดเอาเปรียบ แบบไม่เป็นธรรมมันมีอยู่ เราไม่ลงไปรายละเอียดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าประเทศที่มัน ไม่ได้ ยก skill ของการทำธุรกิจแบบที่มีความเป็นมืออาชีพมันจะก่อให้เกิดอย่างนั้นมันจะมีเรื่องลับลวงพรางอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันเราก็ไม่ทราบเราก็ไม่ทราบว่าชีวิตของนางงามภายใต้สังกัดบริษัทนี้เป็นอย่างไรแต่ว่าเราเห็นว่าธุรกิจอย่างเนี้ย เรามองในด้านบวกมันก็ดีมันเข้าไปทำให้กระตุ้นเกิด ความสนใจในท้องถิ่นโดยเฉพาะ หลังจากนั้นเนี่ยกัมพูชาพอประกวดมิสแกรนด์แล้วมันจะมีเรื่องทางสังคมเข้ามาเป็นประเด็นเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยหยิบยกเอาเรื่องการเมืองมาเป็นหัวข้อในการตั้งคำถามนางงามเช่นเดียวกันกับที่เขมรก็เริ่มหยิบยกเอา เรื่องสังคมของเขมรมาพูดแต่ว่ามันไม่ได้แตะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะคะก็จะแตะในเรื่องกับคุณคิดเห็นอย่างไรกับ ความเป็นสิทธิสตรีของกัมพูชาของอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ใส่เข้าไปในวิธีตอบคำถามของนางงามแต่ละท้องถิ่นแล้วมันก็เริ่มไปสู่ว่านางงามบางท้องถิ่นบางจังหวัดซึ่งเป็นเขตของ โรงงานอุตสาหกรรมมากมายเนี่ยก็กลายเป็นตัวแทนที่เป็นฐานรากของเขาเป็นคนธรรมดาอาจจะเป็นนักศึกษาที่มา ต่อสู้เพื่อให้ประสบความสำเร็จอย่างเช่นน้องวัดไตนะก็เป็นตัวอย่าง เธอเกิดมาอย่างยากลำบากแล้วเธอก็ต่อสู้ดิ้นรนเธอมีความฝันแล้วก็สร้างความฝันด้วยมงกุฎเพชรที่อยู่บนหัวของเธอจากความสำเร็จจากการได้ประกวดมิสแกรนด์แต่ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องยาวเหยียดเหมือนกับ อดีตนางงามหลายๆเวทีของบ้านเราในอดีต ยุคนี้ก็อาจจะมีแต่มองเป็นเรื่องแบบ ขำๆเป็นเรื่องของ คือมันมีความหลากหลายในสังคมไทยเข้าไปแต่ในเขมรมันจะมีพื้นฐานเรื่องพวกนี้อยู่ แล้วมิสแกรนด์ก็เลยกลายเป็นแบบ เป็นเวทีที่ สร้างมิติมุมมองต่อสังคมคนเขมรมิติคลั่งไคล้แบบอินฟลูเอนเซอร์สายนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เอาไปต่อยอด ในการทำคอนเทนต์ของตัวเองแต่มิติของคนเขมรที่เป็นแบบคนทั่วไปมันก็มีอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็เริ่มทำให้เขารู้สึกว่าอินฟินกับ เวทีมิสแกรนด์อย่างมากรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สร้างชาติได้ด้วยวิถีดังกล่าวดูสิน้องวัดไตเนี่ยประสบความสำเร็จกาแฟแม่ง ยอดขายดีเด่นขึ้นมา ในบางพื้นที่ นางงามที่เป็นตัวแทนด้านใดด้านหนึ่งก็ได้จากตรงนี้เข้าไป หรือแม้แต่นางงามที่เป็นตัวแทนของ ชุมชนโรงงานชุมชนสาว อะไรอะที่สมัยก่อนบ้านเราคิด เราจะมี คำเรียกให้แก่ สาวโรงงานฉันทนา ฉันทนาแบบมิสแกรนด์แคนโบเดียก็มีอยู่แล้วมันก็เลยสร้างวิถีของ เป็นมิติที่เห็นคุณค่าไม่ได้เป็นเรื่องของระบบจารีตแบบนางงามที่อยู่ในอดีตของแคนโบเดียอย่างเช่น Miss Universe Cambodia อะไรอีกต่อไปแล้วมันจะเป็นเรื่องของเนี่ยฉันเป็นคนธรรมดาฉันเป็นฉันทนาฉันก็เป็นนางงามได้ถ้าฉันต่อสู้ฉันก็จะประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จแบบนี้มันได้เห็นในหนังสั้นในซีรีส์ของเขมรที่ผุดโผล่ออกมาให้เห็นว่า นี่คือเส้นทางอันระยะสั้นที่จะทำให้มนุษย์ได้เห็นความสำเร็จอย่างใกล้เอื้อม เพียงชั่ว หนึ่งราตรีอะไรต่างๆไป เช่นเดียวกัน คุณ SK นะคะ คนเทียที่เซเว่นที่ตั้งบริษัทขึ้นมาและเป็นตัวแทนมิสแกรนด์แคนโบเดีย ก่อนหน้านี้เธอเป็นใครอะไรเราก็ไม่รู้จักแต่ว่า once ที่เธอมาแถลงข่าวกับคุณณวัฒน์เนี่ย ในแต่ละปีที่มีการ เซ็นสัญญากันจริงๆเขาเซ็นสัญญาล่วงหน้ากัน3ปีเท่าที่ทราบจากคุณณวัฒน์วันในวันที่แถลงข่าวล่าสุดที่ประเทศไทยนะคะดิฉันยังไม่เข้าถึงโหมด ที่ มันไม่ professional ทั้งสองฝ่ายแหละในเรื่องของการแจกแจงแถลงข่าวนะคะดิฉันรู้สึกว่าถ้าคุณมีบริษัทแม่ระดับเนี้ยคุณต้องทำให้ได้มากกว่านี้คุณต้องทำให้เป็น global คุณต้องถือเอาปัญหาเนี้ยยกระดับให้เป็น global มากกว่าที่จะเป็นการดราม่ากันไปดราม่ากันมาแล้วหยิบปะ ปุปะผุอะไรหลายอย่างที่มันเป็นทั้งข้อเท็จจริงและไม่จริงเป็น fake news กันทั้งสองฝ่ายหรือว่าไม่ได้เป็น fake news แต่ว่าไม่ยินดีที่จะพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาทั้งสองฝ่ายนะมันมีให้เห็นมันมีเรื่องรายละเอียดแต่ว่าวันนี้เราจะพูดประเด็นว่าเหตุใด Miss Grand Cambodia เนี่ยมันถึงสำคัญมากในประเทศนี้นะคะและใน 2-3 ปีที่มันถูก โปรโมทขึ้นโปรโมทขึ้นจนคนเขมรฟิน ในปีที่ฟินที่สุดก็คือในปีที่น้องใบเตยไป ประกวดที่ฟิลิปปินส์ นะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่แคนโบเดียรู้สึกว่าโอ้โหฉันใกล้ละฉันใกล้จะได้คว้า มงกุฎและน้องมีอะไรที่มันทำให้เห็นว่าคนเขมรมีศักยภาพอันนี้เขากำลังตามหานะ คำว่าโมตนเพียบเนี่ย เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจของเขมรตามหามาทุกรุ่น ในวงการ ภาพยนตร์ก็ยังไม่เห็น ในซีรีส์อะไรก็ยังไม่เห็นในวงการเพลงก็ยัง มีนโรดมเจนนาก็ยังไม่ใช่นะคะเธอยังเด็กเกินไปแล้วก็ ยังไม่ใช่ตัวแทนของเขมรนะคะอาจจะมีนักร้อง ที่ได้ไปร้องเพลงตอนโอลิมปิก ที่ฝรั่งเศส เป็นนักร้องแรป แต่ก็ยังเป็นลักษณะแบบแนวจารีตอยู่ยังไม่ได้หลุดไปสู่ความเป็น global มากนัก แต่เราจะเห็นเลยได้ว่าเขมรมีคำนี้มาตั้ง20ปีแล้วอ่ะคือตั้งแต่ประเทศ เปิดประเทศมาเนี่ยก็จะใส่ความรู้สึกว่าคนเขมรต้องเสียสละคนกัมพูชาต้องต่อสู้แล้วก็มีหมดเพียบต้องสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศตัวเองแล้วทุกคนก็จะใส่บ่าแบกหามกับเรื่องพวกนี้นะคะ มันก็จะจริตเข้าไปสู่เรื่องความเป็นชาตินิยม อีก และตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มัน อ่อนไหวมากกับประเทศเพื่อนบ้านนะมันไม่มีเรื่องใดที่จะไม่ชาตินิยมแล้วก็ พัวพันดราม่าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านจนกระทั่งมาถึงมิสแกรนด์อย่างที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะขอเบรก กันสักนิดค่ะ